โอ้จะตุยจะตุยใจเย็น ใจเย็นจะตุย อย่าตุยอย่าตุย อย่าตุย
The detector seems to have gone off scale.
จะด็อก
Marked one, we need to get deeper inside.
เอเด เตอร์บอกว่ามาร์ควัน
I can't make out anything in here.
เราต้องการอะไรบางอย่าง โอ้ย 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 เกือบจะล่วง
Triple kill!
ยิงอัดหน้า
Feng, we can't just leave him like that.
เร่ง ออกจากเขต
Just leave him. There is nothing we can do for him.
นายออกจากเขต
Blow out his minutes away and we won't get through with him.
เราบอกแล้ว ระวัง
No, Feng, I'm not leaving him.
โร เฟน โอ้ช่วงนี้หายไปนานมากเลยไม่ได้ลงคลิปมานานละโอเคครับชื่อ Isamu อยู่เกม Shadow เอ้ยอยู่เกม Stalker Shadow of Chernobyl ดู EP 6เอ้ย EP 7แหม เกือบหลงลืมละ ตอนนี้ต่อไปให้เราไปหานักวิจัยกันนะ ดูนะ อะไรขอดู ซอมบี้หนึ่งตัว 1 2 3ยิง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  ไปไหน แตกไปดิ โอ้โหยา อันนี้ ยิงยิงยิง ไปไหนไปไหน ยิงยิง นี่แหละ ยิงมันไส้ ฮัลโหลฮัลโหลใคร อ๋อ โอเคฮัลโหล
You've got to understand. It's highly important that we do the measurements now.
อ๋อฉันให้
I'm begging you, please do it.
เกือบเกือบซวย ละ
We all depend on it.
อ่ะ ส่งไป
Hello? Hello?
เออ โอเค โอ้ artifact เราเก็บมาเยอะ เก็บมาเยอะละต่อไปเรามา ในห้องวิจัยนะ เราไม่ต้องไป นั่น ซื้อมา ต่อไปภารกิจให้เราทำ
Hello? Hello?
โอเค สวมจ้ะ ไปหาคนนี้
It's too dangerous.
โอเค
Damn, not again.
โอเค โอ้
Let's see.
โอเค ไป เฮ้ย เฮ้ย ตามเขาไป <laughs> เรารีบไปเกินเราก็รีบ โอ้โหห้อง ฟิลิปฟิลิป ไอวี ซ้ายยิงหันหลังให้เรายิงหันหลังให้เรา เฮ้ย มาซอมบี้ละ ตกไป สภาพเขาไร้สติฮะ ยิงเรา โอ้โหใจเย็น <laughs> ทำไมต้องเสียงขนาดนี้ สมจริงมันสมจริงเออ โอ้คนตายเอ้ย
Wait a minute. Let me do the metering and we'll move on.
ให้เวลา ไป นาทีให้เรา1 นาที
Okay.
โอเค
A little off the scale, but the radiation is normal.
โอเค กับภาพรังสีเราก็ผ่าน ไปได้
No need to move on.
ปกติ โอเค โอเคฮิว นี่ ยิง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 สอยสอยเออ ยิงจากระยะไกล ยิงได้เปรียบ โอ้โห ดันเราเลย วิ่งดันตรงนี้ โอ้ เจ้าไปอ่ะโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยถอยถอย ถอยก่อน โอ้จะตุยจะตุยใจเย็น ใจเย็นจะตุย อย่าตุยอย่าตุย อย่าตุย
The detector seems to have gone off scale.
จะด็อก
Marked one, we need to get deeper inside.
เอเด เตอร์บอกว่ามาร์ควัน
I can't make out anything in here.
เราต้องการอะไรบางอย่าง โอ้ย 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 เกือบจะล่วง ยิงอัดหน้า
Fang, we can't just leave him like that.
เป้ง ออกจากเขต
Just leave him. There is nothing we can do for him.
นายออกจากเขตเราบอกแล้ว
Blowout is minutes away and we won't get through with him.
ระวัง ครับ
No, Fang, I'm not leaving him.
เรา เป็น ว่า เกิดขึ้น โอ
Oh, we've got to get out of here quick.
้ เราเผลอหลับเลย
I've got the measurements. Now we just need to get back to the bunker.
มิชชั่น บังเกอร์ไปบังเกอร์ เราต้องกลับไปบังเกอร์ละ กลับไปบังเกอร์ PTA ภารกิจที่เราทำอะไร รอด้วยรอด้วย ตามเข้าไป โอ้ แบบตุย ปะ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  โอ้ยจะอะไรขนาดนั้นวะ อย่าบิ้วสิเออโคตรบิ้วเลยเพลงเนี้ย จะบิ้วอะไรนักหนา ปะปะปะตามเข้าไป เพื่อนไปเดินทางไหนเนี่ย ทางนี้เลยอ่ะ โอเค โอเค ฉันได้ละ จะมี โอเค มาด็อกเตอร์ โอ้
Here are the results.
อ๋อฉันมีนี่
Hello? Hello?
Couldn't be any more accurate.
All right, let me adjust the prototype.
อ๋อ รถไทย พึ่ง ด็อกเตอร์อย่าพึ่ง เริ่มยิงละด็อกเตอร์ยิงยิงมาก
You did an excellent job. If the measurements are correct, the prototype should provide you with maximum protection from emission.
จอบ นายทำได้ดี มาก โปรอย่าง prototype ก็เป็น สิบสองเกิดขึ้นแอนิเมชันอ๋อ
Stalker, now you will be able to break through to the laboratory, but unless you turn off the emitter, you won't last long even with the psi protection on.
Stalker แปลว่า เรามิเตอร์ นายต้องทำขึ้น
We've estimated an approximate location of the emitter.
ขึ้นแอนิเมชันจะทำลาย
It is located in an underground facility.
ไม่สามารถหายไปจากพลังงาน จากเราก็
I have marked the spot on your map.
เรา ไม่มีอะไรเวลาจะกลับ เราไม่สามารถเก็บมาได้ แต่ว่า แต่คุณมี สิ่งนี้ก็คือ อะไรที่เกิดขึ้นได้ก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ <laughs> แต่ว่าจะอาจจะ ในแผนที่ก็จะมีบอก
Vasiliev was working on the lab issue.
ว่าเซนเนี่ย มันจะทำงาน
About a week ago, he and a stalker called Ghost tried to get inside.
ในห้องแลบ ก็
A couple of hours later, we felt a major tremor,
จะเกิดแบบ ในเกินสัปดาห์ สต็อกเกอร์ เราจะได้
and after another hour, we picked up a signal from Vasiliev, coming from the swamp,
หาโกด เราจะได้เจอ
but it died away. And Vasiliev died away with it, it would seem.
เขา เขาสวอมเขาตาย
Try to find his corpse. He had the exact information on the lab
เขาจะ ตายเมื่อ
and the way to get into it.
แต่ว่า
There may even be info on deactivating that source of the emission.
เมื่อแต่เขามี
I've uploaded you all the data we have.
ในข้อมูลบางอย่าง ในแลบก็จะเก็บไว้ ถ้าเราก็ จะนี่คือมิชชั่นจะ อัปโหลด ข้อมูล โอเค
Hello? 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 Hello?
ออกไปดีแป๊ก
Hello? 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 Hello?
มีงานอะไรบ้างเก็บ ไป เอาไปคนเดียว
Hello? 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 Hello?
อ๋อเราไม่สามารถรู้ตำแหน่ง
Hello? Hello?
เออใช่ใช่ มาผิดที่แล้วแต่เราไม่รู้ตำแหน่งว่าโกอยู่ไหน โอ้ยฮัลโหลฮัลโหลสามสามสามมันอันนี้เป็นอันนี้ มันเป็นระบบ AI อ่ะ มันพูดซ้ำตลอดแหละ นี่ ตัวอะไรวะ เฮ้ย ยิงไป ยิงก่อนยิงก่อน ยิง โอ้ย ยิงยิงยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮิวฮิวฮิวเดี๋ยวตัวตายเยอะ โอ้โห ยิงยิงยิงอัดหน้า ตาย มามามา โอเค โอ้ โอ้ย แตก โอเคมาละเมื่อกี้ตุย ตอนนี้กลับมาแค้น โอเคกลับมาแก้แค้นกัน จุดนี้นี่ กวาดกวาด กวาดเรียบเลยไม่ให้เหลือ น่าจะมีเหลืออยู่มั้ง นี่ซอมบี้ไฟน่าจะอยู่มีเหลืออยู่ ต้องค่อยๆโอ้โห แน่นมาก เคลียร์ไปแล้ว เดินอ้อมทางนู้น ตุยไปแล้ว
We've got all the papers. We know how to deactivate the source of the emission.
อ๋อ ไปหา
Proceeding to dig into the lab with Ghost.
วิงโกส
<laughs> Zombies coming out of everywhere.
It's all screwed up. Ghost has gone insane. He must have been affected by the emissions. I've dropped everything, trying to get out through the tunnels.
ไอ้ดอก ชิ อ๋อนี่อะไรริโอ เหมือน
I'm at the swamp, but where's the bunker?
ริโอ ยิงก่อนยิงก่อน
Shit, shit, shit! I can't make out my whereabouts. No response from Sakharov. What's going on?
อืม ว่า
Zombies everywhere. I'm running out of ammo.
ซอมบี้ ไม่ถนัดกันฟัง แบบมันเราก็ต้องคอยแปล เราไม่ค่อยถนัดฟังไง ก็เป็นไงครับก็ผมขอจบเพียงแค่นี้ก็ งั้นค่อยๆ งั้นก็พรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะครับ ครับ